ตอนนี้ผมก็อยู่ตรงหน้าวัดพระแก้วแล้วผมจะเข้าไปในวัดพระแก้ว
วัดพระแก้วอยู่ฝั่งตรงข้ามเรานะครับตอนนี้เราอยู่ฝั่งด้านถนนนะครับ
ใช่
อ่าน้องพีเดินไปด้วยกันลูก อันนี้ก็อาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับผมอาจจะมืดหน่อยนะครับ
เพราะมันแดด มันแสงของแดดมันก็เลยดูมืด วันนี้เอามืดอย่างเดียว แดด
<laughs>
ร้อน
ครั้งแรกของน้องพีนะครับกับวัดพระแก้วนะครับผม
ผมอยากเห็นยักษ์ข้างใน
น้องพีอยากมามากๆเลยนะครับที่นี่ เดี๋ยวเราจะไปข้ามตรงถนนฝั่งนู้นกันนะครับ
เออตอนนี้วัดแก้ว เออ
เรากำลังเดินข้ามฝั่งนี้นะครับ
มันใหญ่มากเลยนะจะบอกไว้ให้ ใหญ่มาก
อ้าวข้ามเลยวิ่งเร็วๆ <laughs> ตอนนี้เราอยู่ด้านหน้านะครับ เราไปทางนี้ครับลูกทางนี้ครับ
ไม่น่าจะไปได้
อ่าไปทางนี้เลยเดินไปเลย เดินไปเลยครับลูก
โอ้
โอ้ต้องไปเข้าทางนู้นเหรอ
คนเขาเดินอยู่นู่นเลย
นี่นะครับด้านนอกนะครับ
กำแพงใหญ่มาก
กำแพงใหญ่โตเลยเนาะพี่เนาะสวยเลยเนาะ
สูงมาก
ครับ
มาดูกว้างมาก
ด้านนู้นจะเป็นสนามหลวงนะครับ
เดี๋ยวผมจะวิ่งให้ดูว่าผมวิ่งไวขนาด
โล่งมากเลยนะครับผมไม่มีรถเลยนะครับน้องพีครับ
ไปแล้ว
<laughs> น้องพีวิ่งโชว์แล้วนะครับ โอ้ เราต้องแบบเดินไกลมากเลยนะครับเพื่อที่จะไปเข้า ในวัดพระแก้วนะครับ น้องพียืนรออยู่นะครับ แต่วันนี้ไม่ค่อยมีรถจริงๆครับรถน้อยมากเลย เหมือนเขาจะมีงานอะไรสักอย่างหนึ่งครับ นี่อีกประตูนึงครับอันนี้จะเป็นประตูมณีนพรัตน์นะครับ ใหญ่มากนะครับพี่พี่ยืนประตูประตูตรงนี้หน่อย
มันใหญ่มาก
กางมือออกด้วย โอ้โห ดูนะครับใหญ่มากมากเลยนะครับ
นี่มันประตูไททันนี่
<laughs> เป็นประตูไททันนะครับน้องพีบอกอ่าเราเดินไปตรงนู้นครับลูก
โอ้
เดินเลย
หรือว่าทำไมเขาบอกว่าร้อนจัง นี่ไง ร้อนที่แท้จริง
ร้อนร้อนมากๆเลยนะครับ มีนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ สวยน่ารักมากๆเลยนะครับ <laughs> คุณสาวก็มองนิดนึงนะครับผม อ่าเดินต่อเลยครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ฮะมีลิฟต์
อันตรงนี้นะครับ จะเป็นสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับผมที่เขากำลังก่อสร้างอยู่นะครับโห ดีมากๆเลยนะครับ ต่อต่อไปก็ ไม่ต้องนั่งไกลแล้วนะครับตรงนี้เลยรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ ขึ้นหน้าพระราชวังเลยนะครับวัดพระแก้วเลยนะครับ
ตรงนู้นก็มีอีกตรงนู้นเป็นอะไรก็ไม่รู้หนุน มันเป็น
ด้านนู้นจะเป็นมอธรรมศาสตร์นะครับลูก
ใช่
ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะครับ
ทำไมใหญ่จังเลย
นี่มีสองฝั่งเห็นไหม นี่คือรถไฟฟ้าใต้ดินนะ โหตอนนี้อากาศขอบอกว่า
ร้อน
ร้อนมากๆเลยนะครับ
ไม่ใช่ร้อนหรอกเหมือนทะเลทรายนี่แหละ เดินทางทางเดินไปก็ไม่มีอะไรกลัวมันจะถึงนาน
นี่ทางลงนะครับผม โอ้โหที่เขากำลังก่อสร้างนะครับ เกี่ยวกับรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ
เขากำลังสร้างอยู่ถ้าดูตรงนู้นก็ยังสร้างต่ออยู่
ใช่ อันนี้เราเดินไปเนี่ย ยังไม่รู้ว่าเราจะเข้าได้เข้าประตูไหนนะครับ เดินตรงไปเลยครับ
ตรงนี้เหมือน
ทำไมเหมือนเขาให้เข้าไหมนี่ หรือไม่ให้เข้า
ยังไงอ่ะ
เดินไปเรื่อยๆครับลูก ไปเรื่อยครับ นี่มีทหารด้วยนะพี่ ทหาร ยืนตัวตรงเลย สามารถเข้าชมได้ไหมครับผม อ๋อปิดแล้วใช่ไหมครับ อ๋อครับผมตอนนี้ปิดแล้วนะครับลูกต้องมาวันหลังแล้วนะครับพรุ่งนี้ก็เปิดปกติใช่ไหมครับผม อ๋อนี่ไงพี่พี่ดูทหารเดิน ไหม สวยงามมากเลยเนาะ แต่พรุ่งนี้เราต้องมาแต่เช้านะครับ
อุ้ย หกโมงแหละ
อ่า เดี๋ยวพี่จะไปต่อไหม
เขากำลังสร้างอยู่
ใช่เดี๋ยวเราเดินเดินไปเรื่อยทางนี้ก่อนก็แล้วกัน
เห็นคนเขาเดินอยู่ตรงนู้นเยอะ
ใช่ครับ เรามาไม่ทันเวลานะครับผมเพราะว่า
ทำไมไม่มาตั้งแต่เช้า
<laughs> วัดพระแก้วปิดสามโมงนะครับผม เปิดสองโมงเช้า ปิดบ่ายสามโมงนะครับ ตรงนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วเนาะพูดถึงเนาะ เพราะเป็นเขตของการก่อสร้างแล้ว พี่ อันนั้นวัดอะไรพี่ สีขาวขาว
ไม่รู้ ใช่วัด
วัดอรุณไหม
ไม่รู้วัดอรุณหรือเปล่าทำไมเจดีย์มันดูแต่เตี้ย
อืม นี่นักท่องเที่ยวก็เดินออกมาแล้วไง แต่ว่าหมดเวลาเข้าแล้ว
แต่ว่าร้อน
ร้อนมากๆเลยเราต้องหาที่หลบแดดหน่อยเนาะ
เนี่ยตรงเนี้ย
บางทีร้อนมากเลยนะครับต้อง หลบแดดตรงนี้ก่อน <laughs> ร้อน ร้อนมากๆเลย มาพี่มาทางนี้กันลูก ทางนี้ครับทางนี้ครับ
ทำไมเห็นคนเข้าออกมาที่
ให้เขาไม่ได้นะ อันนี้นักท่องเที่ยวก็ออกมาข้างนอกแล้ว เราเข้าไปไม่ได้แล้วนะครับ พีพี นี่ครับ เดี๋ยววันนี้เรา จะเดินย้อนกลับไปทางนู้นนะครับผม นี่นะครับมีรถนำเที่ยวออกมาแล้วด้วยนะ เห็นไหม มีรถอยู่นะครับ อันนี้เป็นรถเหมือนรถนำเที่ยวครับเป็นรถนำเที่ยวไง
ทำไม ทำไมเห็นคนเขาเดินเข้าไปเหรอ
ใช่
นี่ไงเย็นนี้ก็เพิ่งออก ทำไมมีคนเข้าไปได้เมื่อกี้
เข้าไปได้ด้วยเหรอ เข้าไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาปิดแล้วครับลูก อืม โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะถ่าย ตรงนี้เท่านี้ก่อนนะพี่เนาะ อันนั้นจะเป็น มหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับเนี่ยศิลปากรนะครับพี่ ถ้าเราจะเรียนศิลปะต้องมาเรียนที่นี่นะศิลปากร นี่แหละที่ที่อาจารย์เฉลิมชัยเรียนนะพี่รู้ไหมอยู่ตรงนี้แหละศิลปากรนะ ใช่อันนี้เป็นประตูหน้าพระลานนะ โอเคพี่งั้นเดี๋ยว เรา ถ่ายกันตรงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเราจะได้ไปถ่ายอีกอีกที่นะครับ อ่ะยืนตรงนี้ก่อนครับ อ่ะพี่ บอกเพื่อนสิบ๊ายบายเพื่อนก่อนนะครับ ตอนนี้น้องพีก็พาเดิน มาไกลมากพอสมควรแล้วนะครับคือมาเดินมาถึงด้านหลังของวัดพระแก้วเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราจะได้ไปถ่ายอีกด้านหนึ่งนะครับ
โอ้ยมันกว้างมาก
ฝากกดติดตามช่องน้องพีได้นะครับสวัสดีครับ